นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ใน
ครับ
Liar Club นะครับผมจะมาจับคนโกหกนั่นเอง เราดูกันว่าใครจะโกหกเนียนนะครับผม
โอเค
ซึ่ง
คุณไอซ์ได้เปิดคลิป
ก็
คนโกหกมันดวงดีอะดิ
ให้แล้ว
ราชินี ราชินีเอส
เกมนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วนะว่า
แล้วก็ ครับผม
ไม่รู้
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มกันเลย
เลย
ดูไพ่
นะครับมันจะมีไพ่ทั้งหมดคนคนละห้าใบนะครับคนละห้าใบ นะครับเราจะกด spacebar เพื่อดูไพ่นะของแต่ละคนนะครับอันนี้คือโต๊ะอะไรเอ่ย
ซ้ายมือวายุ
โต๊ะกลมครับ
ตรงกลางก็ไอซ์แล้วก็ขวามือตอง
ครับผม
มาตาเราใช่ไหม
โต๊ะอะไรนะ
โต๊ะกลม
ใช่ครับ
เราทุบนะเราทุบเลยนะมาติน
เรา
ส่งไปดิทุบเลย
ไปก่อนใบหนึ่ง
วันควีนซะด้วยวัน
วัน ควีนนะ
ซะด้วย วัดปะวัดปะ
วันควีน ได้หมดได้หมดเอามาเลย
วัดปะวัดปะ
เอาเลย
วัดใจเลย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 วัด
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่า
เป็นคนชอบวัดใจเป็นคน
เอาว่า
โอ้โห
ชอบวัดใจ
ควีนเหรอ
เออ ไม่มีก็บอกไม่มีก็บอก ไม่มีก็ปล่อยรออะไรวะ
แล้วว่า
โอ้ยมันใจหายฮะ
ปล่อยเถอะปล่อยเถอะอ่ะวายุ
เว้ยแต่มือมันสั่นมากเลยอายุมันสั่นมากอะ
เรา การ์ดรีลีส โทการ์ด
ปกติมีอยู่หกใบใช่ไหม อื
อืม
ม
ใช่
รอบต่อไป
หวานเจี๊ยบเราแล้วหวานเจี๊ยบเราแล้ว
เฮ้ยหมาเจี๊ยบ
กดอะไรวะ
รอบต่อไปแต่ว่าน่าจะของจริงอะ
รีลีสการ์ด
ลองของจริงแต่ว่า เฮ้ยโอ้โหเกินไป
โอ้โห
เรียบร้อย
เกินไป คุณวายุ
อายุควีนจริงด้วย
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ไม่โดนเฮ้ยนัดแรกไม่โดนไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
ไม่แลก
liar คือแบบทุบอะครับ โต๊ะ queen table ครับผมต่อไป
ใช่ใช่เมื่อกี้ว่า วายุไม่เชื่อว่าไอ้ลงควีนจริงๆไงเมื่อกี้ไพ่เราดี
ใช่เรา
เอาแล้ว
มากเลยอะ
ลง queen ไปใบหนึ่งใช่
มา round two
มาเลยครับ โอเคครับ queen ครับผม
ดูไพ่ก่อน โอ้โห
อ๋อกด X ก็คือไอ้นั้น
ใช่ครับมันก็คือการแบบท้าทาย
อ๋อถ้าเรา กดไอ้นั้นก็กด E ใช่ไหมถ้ากด E ก็
ใช่ครับกด E กด E
ใช่
หาการ์ด
เลือกกด A D คือ
เออแน่จริงลงหมดมือเลยดิลงหมดมือเลย
เปลี่ยนไพ่ เฮ้ย มันจะไม่มันไม่ร้อยดีมันไม่ร้อยอะเข้าใจไหมมัน
เออ
ลงได้
จะไม่ร้อย
มันไม่ร้อยมันไม่ร้อย
ใบอ่ะ มันลงได้ถูกกี่ใบอ่ะ
โอ้โหอายุ
อุ้ยดีควีนว่ะ
กี่ใบก็ได้อะแต่ถ้าเกิดลงเยอะเกินเพื่อนไม่เชื่อเพื่อนก็ทุบก็โดน
สามใบเลยเหรอ
ใช่
สามใบเลยเหรอ
สามารถเลย ผมว่าแปลกๆนะคุณมาร์ติน
ลองดู
คุณทุบคุณทุบ
ลองลองเช็คระบบดูมาติน
คุณทุบสักหน่อยไหม
มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรา ก็ สองใบ
เฮ้ยมันมีแค่หกใบอะคุณก็ลงมาสิ
ไปก่อนเลย มีหกใบอยู่ที่เราละสองใบไง
โอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ย อ่ะลงไปอ่ะลงควีนไปอ่ะ
ลงควีนเนอะลงคิงบอกควีน
เฮ้ย
โอ้ยทรงนี้
แม่ง
เออ
ลงคิงบอกควีน
เฮ้ยควีนแม่งมีไอ้นู้นด้วยเหรอเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เออ อุ้ย
ว่าใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
ว่าใช่
ทุบได้แล้วทุบได้แล้วทุบได้แล้วจริงมาติน
ชุบได้แล้วชุบได้แล้ว
ใครมันจะมีควีนทั้งมือมาติน
เออ เออใครมันจะมีสามอุ้ยทูควีน
ไม่ แต่เราต้องลงก่อนเราต้องลงก่อน
โอ้ โห
เกมไม่จบนะเกมไม่จบนะ
<laughs>
เกมไม่จบนะ
เราต้องมีการ์ดต้องใช้นะ
อื
เกมมาจบลงตอนไหนนี่เราการ์ดหมดมือนี่
ม
เออนั่นแหละ การมือมันจะแบบเริ่มสับใหม่มั้ง
นั่นแหละ มันบังคับมันบังคับมันบังคับลงใช่
<laughs> ได้เวลาทุบ
แต่เวลาทุบบังคับบังคับทุบแล้วนะคุณมาร์ตินคุณต้องกด X แล้ว
เออ
ฟุบทุบเลยมาดูกันว่า
เอ้
นั่นไงโอ้โ
เออ
ย
โอ้
นั่นไง
ห
อะไรอ่ะโอ้เสียดายอ่ะ
เรียบร้อย โกหกใช่ไหมโกหก
โอ้โหปืนจ่อไปที่วายุ โอ้โห
โอ้
อุ้ยไม่โดน
ไอ้ ดวงดีดวงแข่งกันหมดเลยอ่ะโอ้โห King Table ครับผม
ต้องแข่งว่า
King Table นะฮะโอเคต่อไป
ต่อไปจะเป็นโต๊ะคิง
ครับผม King Table
การ์ดในมือโอ้โห
เรามาดูการกันนะครับ
การ์ดในมือ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยงานนี้
การ์ดใน
อีวี่อ่ะ
บอก
ต้อง
เล่นไงอ่ะ
อร่อย
ต้องเคาะเราเลยการ์ดในมือเราเจอแบบนี้เคาะเราเลย
เออมันเล่นไงฮะ ใช่ไหมสองใช่ไหม
ลองดูมาตินลองดูลองดู แล้วมาตินอย่าบอกว่ามาตินควีนทั้งมือ
เราเดี๋ยวเรากดเลือกไงนะ เอาไปเลยสามใบ
โอ้จริงๆโอ้โห
เอ้ย มาตินมาตินมาตินรู้อะไรปะ
หรือว่า
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยเฮ้ยตีคิงกันหมดเลยเออ
สามใบเลยเหรอ
มาตินรู้อะไรปะ
ไม่มี
สามใบเลยเหรอ
มีแต่ มีวันคิงอ่ะโอ้โห
สามใบเลยเหรอ
วายุคิงคิงมันแค่มีแค่หกใบนะแล้วก็มีแจ็คสองใบ เพิ่งรู้
เออ
เพิ่งรู้กันเลย
ไอ้บอยอยากเชื่อสายตา
ไอ้บอยอยากเชื่อเลย
มา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ดี
เรียบร้อย เป็นโต๊ะ
เมื่อกี้เราคิงสามใบเราโจ๊กเกอร์สองใบบนมืออะ
อะไรอ่ะ เอา
ใช่เหรอ
ไอ
โอ
เออ
โนแคเกอ้ร์
วายุไม่
ไม่ตาย
ไอ
ตาย
ไม่ตายโอ้ยสามนัดหกนัดแม่ง
ล็อก คือลงเรื่อยๆยังไงก็รอดอะเมื่อกี้
มันรอด ถูกถูกมันลงเรื่อยๆมันรอดแน่ไอ้ยา
เมื่อ
แม่ง
เมื่อ
ลง
ดวงกู
กี้เราควีนทั้งนั้นเลย
ใช่เหรอ
เป็นไง
โอเค
ก็เอ็ด
ไม่แย่ไม่แย่รอบเนี้ย
โอ้ยวันนี้ฮะ
โอเคตาผม ไม่แย่ หนึ่งใบ อ้าวกดผิด หนึ่งใบ
เอาเฮียแม่งดวงกับแต่ละคนแม่งก็ไม่ค่อยแข่งกันเร็ว
ดวงผมมันดีดวงผมมันดี
โอ้ยดวงคุณมันดีดีจริงครับดีจริง
อืม ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เชี่ยเอสี่คนแล้วอ่ะ เราสองจะขึ้นสองจริงเออแต่ละคน
เออ จะหมดแล้วนะครับพี่ชาย
เอ้ยวันเอ็ดใครใครกง
งั้น
มาติน
สอง
เราเตรียมทุบนะเราเตรียมทุบนะบอกไว้ก่อนลงเกินสองใบเราทุบนะ
งั้นเราลงสองใบ
<laughs>
เดี๋ยว
อ่ะได้
เฮ้ย เป็นไร
ให้อภัยได้ให้อภัยได้
จับมือกันทำไมอ่ะ
สองใบ
จับมือกันทำไมอะ
อุ๊ยมือลั่น
อุ้ย ลงใบเดียวงี้ก็ไม่กล้าดิ
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหแบบอ่ะ
มาสิครับ วัดใจเลยผมวัดใจเลย
อุ้ย โอ้โห
เรียบร้
นี่
นะครับไอ้ยา
อย
เฮ้ยแต่ดวงก็ไม่ค่อยดีอ่ะเอาจริงๆน่าจะตาย
เมื่อกี้ดวงดีนะ โอ้ย
เอ้ย
รอดตัวไปนะไอ้
นั่นแหละ
รอดตัวไอ้รอดตัวไป
หนุ่ม รอดตัวไปนะไอ้หนุ่ม
ไอ้
เอาละครับ
Queen Table ครับผมโอเคต่อไป
ไม่รู้ด่านที่อะไรจะไม่ได้ละ
จัดไป
เห็นได้ ป่
Queen Table ครับ มันก็น่าจะประมาณห้ามาดูไพ่กันครับ
มาดูไพ่กัน
ผม Queen Table โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ my god เจอเจอ
ไม่มีคุณ
รอบนี้พร้อมลั่นเลยพร้อมลั่น
อะไร
ผมลั่นเลยนะ
โอ้โห
พร้อมลั่นเลยหมายถึง
น่ากลัวจัด
พร้อมโดนปืนลั่นอ่ะ
เล่นยากเหมือนกันนะ
<laughs> พร้อมโดนปืนลั่น นะ
One Queen ครับผม
เล่นยากเหมือนกันนะเล่นยากเหมือนกันนะ
เล่นยากเล่นยากครับผม
ไอ้สิบ่อยากเชื่อสายตา
มาตินอย่าเป็นปากดีมาติน
ไอ้บ่อยากเชื่อเด้อ
เม้มปากทำไม
เฮ้ยเย็น
นี่ไง
ไอ้บ่อยากเชื่อ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เชื่อเฉยน่าจะไปมาที่สองอะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
อ
โอ้โหรอด
เรียบ
า
รอดได้ไง
คือควีนนั้น
รอดตัวไป
มาอยู่
รอดตัวไป
มาอยู่ในมือเราสามใบอะเมื่อกี้
ใช่ใช่ มือเราอีกสองแสดงว่าที่เหลือไม่ไงนู้น
จริงเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยของเรา โอ้โห
อะไรนะโต๊ะอะไรนะโต๊ะควีนอ่ะ
ตัวควีน
ควีน
ตัวควีนนี้ลั่นได้ไหมนะ
อืม
สักหน่อยมาติน สักหน่อย
ได้
อะไรวะ
ปุ๊บปุ๊บ
ทุบสักหน่อยทุบสักหน่อย
อ๋อมันอ๋อมันสูงสุดได้แค่สามได้สามใบ
ใช่ใช่เ
โอ้นี่
ใช่
ฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
<laughs>
ใจสั่นเลยเลย
ชิมลงชิมลาง ชิมลงชิมลางไปอ่ะมาตินจะมีเนี่ยใบไม่ได้หรอก
ใจสั่น
ก็จะลงแล้วจบเลยเมื่อกี้
โอ้ยดูควีนเหรอ
สองใบ
โอ้เกินเกินไปเกินไป
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
save play safe play safe play safe หน่อย
ย
play safe หน่อย
เอเซฟ เอเซฟเกินไป
โย โย
มาจัดจัดมาจัดมามาอยู่จัดมา
เราจะไงดีว่า เอาไงดีว่าเอาเรียบร้อยโอ้ม
ลอยอะไปโอ้
เรียบร้อยเลย
โดนว่ะ
โอ้โห
โอ้ดวงกูอยาก
อะไรกันเนี่ย
มาตินเขาเล่นกันสองคนเลยอะเราเอง
อ้ายดวงไม่ตาย
ไม่จริง
ใช่ไหม
เอ้ยว่าจะดวงแข็งยังไง
อ้าย
มา
อ้ายไม่ตาย
มาเลยมาเลยมาเลย ตัวคิงตัวคิง
คิงเทเบิล
เดี๋ยวเราส่งวายุกลับเองวายุ
โอ้ย
โอ้ยทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ได้
โต๊ะคิงใช่ไหม โอเค
ใช่ตัวคิงตัวคิง เฮ้ยดูคิงมาโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วเปิดเลย
เฮ้ย
โอ้
เรียบร้
โอ้โฮ
อย
โน
เรียบร้อย เย้
เรียบร้อย
โดนห้าทองหรือว่าจะไปเลยตั้งแต่นาที
ไม่ดูด้วยไม่ดูด้วย ปัง
ตาย
นี่
รอ
ไปละดับ
อายุ
ไปแล้วหลับกันแล้ว
น่า ส่งกลับบ้านได้หนึ่งคนนะ
แล้วกี่นัดนะตอนนี้สองนัดปะ
ใช่ไอ้สองนัด
ของไอสอง
อ๋อสองนัดสองนัดอ่ะโอเค
เอ้ยอยู่นาทีสามแล้วเปล่า
อยู่กับไปรอหน้าล็อบบี้รอเราเลย
โต๊ะอะไรนะโต๊ะคิงเหรออ๋อโต๊ะควีนอุ้ยอุ้ยเผลอผุดหลุดปากอุ้ย
ใช่ อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเอาเลย
ไอไอไอ
ผมมันมากับดวงอยู่แล้ว
ไอดูไอเชียเราดูดูดู
มาดิ
เออนั่นแหละ
โอ้โหย
สวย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 
หัวใจ พี่หลวง
นั่นเลขเราปะเนี่ย
ไม่
อุ้ย
โอ้ยดวงปุดดวงปุด
โอกาสประมาณ 16.6% ไหม
ดวงแบบตกเทพตกเทพ
ถ้าจะไม่ผิด
โอ้โหโคตรโหดเลยเมื่อกี้ครับสุดยอดเอา
อืม
ต่อไปเป็นโต๊ะควีน
ว่ะ queen table ครับผมโอ้จัดไปโอ้โอเค
โอ้โห เอาปืนยิงเราเถอะอย่างเงี้ย
เออ
จบเลย
ได้
มา จัดไปก็มาโอ้โห
ไป
มันควีนจริงก็
ไป
เฮ้ย
เรียบร้
เฮ้ยคุณ
โอ้โหย
อยน้อง
ตองไป คุณตอง
ไม่นะไม่นะ
เดี๋ยว
ต้องตายนัดที่สองโอ้
เอ้
ยัง
ยรอดรอด
ยดวงดีดวงดีดวงดี
ยังวะน้อง
เราเท่ากันแล้วนะตองเราเท่ากันแล้ว
รอด รอด
เราลืมกันก่อนนะเมื่อกี้อ่ะโอเคต้องคิงนะครับ
เพราะว่าเราตายนัดแรกแน่เลยเนี่ยไอ้พวกที่แบบยังไม่ได้โดนจริงเนี่ย <laughs> มันชอบตายนัดแรก โอกาสน้อยๆอยู่เถอะ
โอ้ต้องคิง table วันคิงโอ้ยสบายสบายโอ้
โอ้ ยชิวชิวชิว
ชิวๆครับผมวันคิงโอเคโอ้ย เคลียร์ของเก่าก่อนเคลียร์ของเก่าอุ้ยหลุดปากอีกแล้ว
มันปากบ่อยแล้ว
หยุดปากบ่อยเหลือเกิน
หนึ่งใบก่อนหนึ่งใบก่อน
อืม
ตอง
ไม่นะตอง
<laughs> ตอง ไปบ๊ายบาย
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
โป้ง
เอื้อ
โอ้ย
ไม่นะเพื่อน
ไม้
ไม่นะ
เขายังสูงอยู่เลยกูสองแล้ว
โอ โอกาสคนเราไม่เท่ากันด้วย
เอาไป
ที่หนึ่งมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เอ็ดเหรอ
ไอ้
ถูกต้องถูกต้องเฮ้ยกดทีไปแล้ว
มา หนึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไอ้เว้ย
เอสไปนะ
ก็ เอสามใบ
ไม่เชื่อ
<laughs>
มาดิ
โอ้
ไม่แลกให้มันรู้เรื่องไปเลยไอ้
ลองดูดิ เอ้ย
โอ้ยใจสั่น
ไอ้
ลูกแข็งลูกแข็ง
นะเมื่อกี้ใจสั่นนะเมื่อกี้ถือปืนเดี๋ยวนี้ไม่ดีเลยนะ
ใจสั่น ใจสั่นมาเลย
อืม
กาแฟหรือเปล่ากาแฟหรือเปล่า
ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะ เมื่อกี้ไพ่บนมือแย่มากอะ
โอเคโอเค เอาเหรอ
ต่อไป
อะไรนะวีนเหรอ
โต๊ะควีนที่โอเคอยู่
อ่า วีน อ่าลงตูวีน
ทูควีน
เอาลงไปไหนเดียว
ได้หมด อืมทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ทุบเลยนี่ที่เผลอนี่
เฮ้ย
โอ้
ที่เผลอ
ดี
นี่
ดี
ปัง
เซนดีจริง
โอ้โหยังรอด ยังรอดอ่ะ
ได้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 ควีนเทเบิลอ่ะ
อืม อืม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  save
อื ม
ไป
อ่าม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 า ถึงใบเนี่ยแม่งโคตรคนตีน
ๆเออ
เออนั่นแหละดี
มามามาไปมา
ชื่อควีน ทุบหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ไอ้ยิงเอ๊ะอยากยิงเราบ้างไหมอ่ะหนึ่งใบเหมือนเดิมหนึ่งใบเหมือนเดิมหนึ่งใบเหมือนเดิม
ไม่ไม่อยากยิงอยู่แล้ว ไม่อยากยิง ไม่อยากยิงอยู่แล้วมาดิเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย5-6 แล้ว
จับปืนให้แน่นไอ้หัวอาจจะหลุดจากบ่า โอ้
เออ
เออเรียบร้อย
triple kill triple kill
ไม่
โอ้โหเอาเรื่องจริงชายคนนี้
เอาเครื่องจริงครับเอาเรื่องจริงไพ่เขาดีครับก็
แล้ว
มันมีสลับตำแหน่งนั่งกันปะ
แล้วก็ผู้ชนะ สักที
น่าจะมีนะน่าจะมี
เย้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนตัว Let's go ครับผม
ด่านที่สองของ The Club Liar
เดือดขับไปเออครับผม กระสุน จ้าไปเตรียมตัว
ฝั่งซ้ายเป็นวายุ
โต๊ะอ่า
ข้างหน้าไอแล้วก็ขวาตองมาเดิม
ครับผม ครับครับผมขอตรงมาเดิม โอเคโต๊ะ queen table ครับผม
ต้องคอง
อยากให้มาร์ตินวัดเชิงบ้างว่ะ
ตำแหน่งบ้างคองตำแหน่งบ้างโอ้ยเอ้ย
อุ้ย
สามใบเลยไหมสามใบเลยไหม
เอ้ย
โอเค queen table นะ
อันนี้โต๊ะอะไรนะ
โต๊ะ queen ครับ queen
โต๊ะควีน สัก ใบก่อน
เป็นคนเรื่อยๆเป็นคนเรื่อย
ใช่เออต้องเป็นคนเรื่อยๆแบบนี้
ใช่ตัวเป็นคนเรื่อย
ๆแล้วอย่าไปรีบ อย่าไปผงผ่า
ไม่ไม่ไม่ เราเป็นคนไม่รีบ
ต่อไปต้องวัดแล้วว่ะ
อย่ากระโต๊ะอกอัก
ต่อไปต้องวัดแล้วว่ะ
อย่ากระโต๊ะอกอัก
โอ้โห
เฮ้ยบางพี่นะ
โอ้ยดึงเชิงดึงเชิงจัด
คนละ ทีละใบทีละใบ
อย่าเม้มปากกันครับอย่าเม้มปากนะครับพี่ชาย
ไอ้ถ้าเรา ลงสองใบนี่เพื่อนลงสองใบตามไหมนะ
ก็ลองดูก็ลองดู
เอ้า
ก็ลองดู
เอา
มันไปอันเดียวอะ
ใจแปลกๆนะแปลกๆนะถ้าบอกว่าไปวันเดียว
อ๋อ เออเออเราไปอันเดียวเหมือนกันโอ้โห
อุ้ยมือลั่น
โอ้โห
โอ้กดอันเดียวเหมือนกันเลย โอ้ยควีนเต็มโต๊ะเนี่ยเอ้ยทั้งกองมีแต่ควีนเลยใช่ไหม
อืม
คือเต็มโต๊ะเลยไอ้เฮียต้องกดมากเลยมึงพวกมึงเนี่ย
เอาอะไรดีวะ เคว่าเอ อุ้ยคิงหรือว่าเอดี
เฮ้ยไม่มีทางอ่ะบอกว่าคิงกับเอ็ดอ่ะ
จริง
ไอ้เฮียพวกนั้น
เออ
อืม
ไม่งไม่มีทางอ่ะ
ไม่ได้มาตินเอ็ดเราสามใบ
เอ็ดเอ็ด เอ็ด
เอ็ดเราก็สองใบนะเอ็ดเราสองใบ
แล้วลั่นเลย
เป็นไปไม่ได้เออ
เปิดเลยตอง จบแล้ว
ต้องเปิดว่ะต้องเปิดว่ะ
<laughs> ไม่เปิด
<laughs> ตองกระสุนเม็ดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ก็สับใหม่ไปเลยก็สับใหม่ไปเลย
โอเค
อ่า
อือ
เออ
สวยงาม
ไม่ไม่ต้องท้าต้องท้าไม่งั้นไม่ได้ อยากอยากที่จะลองอยู่
เพียง
ตุ้ม
เออ
โอ้โหไม่โดน
รอดไปไอ้หนุ่ม
เม็ดแรกเม็ดแรกไม่เดียวไม่โดน
ครับตามที่สองกับโตเอโตเอ
ทำไมไม่ลองเชิญกับมาร์ตินน่ะ ไม่ชอบ
มา
ต้องเห็นนะ
ไพ่บนมือโอ้ โอ้ เป็นที่น่าพอใจมากครับไพ่บนมือของผม
โอ้ เป็นที่น่าพอเพียง
เชื่อสายตา
โอเคครับเป็นไงครับ
อือฮึ
ตอนนี้ไม่พอใจกับการ
มาตินลงสามมาเลยมาตินลงสามมาเลย
ลงสามเลยเหรอ สองพอสองพอ
เอา
ทำไม
หนึ่งพอ หนึ่งพอหนึ่งพอ
อย่าคิดเยอะ
การ
หนึ่งพอหนึ่งพอ
โอ้ คิดว่ามาตินจะ ไปกับเราสิ
สวยสองนั่นแหละ
เอ็ดว่ะ อืม
สองเอ็ดจริงเหรอสองเอ็ดจริงเหรอ
เอาก็ทุบดิไม่เชื่อก็ทุบแค่นั้นแหละ
เราทุบไปได้เว้ยเราทุบไปได้เว้ย
มันอยู่ที่กูมันอยู่ที่กูเนี่ยมึงอยากจะพูดอีกเหรอ
เออไม่ใช่ก็ทุบแค่นั้นแหละอะไรยากวะ
อะไรวะ
โอเน็ต
คิดอะไรเยอะแยะ
ไอ้สิบ่อยากเชื่อสายตา
เพื่อ
โอ้โหไอ้โอ้โห
โอ้โห
โด น
โอ้โหไอ้โกหกเหรอ
โดนแน่รอบสองอ่ะเอาจริง
ตู้ม
โอ้
โอ้ไอ้เป็นคนแบบนี้เออ
เรียบร้อย
ย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยสองเม็ดดับเลย
เรียบร้อยได้วัดเชิงกับวายุแล้ว
ได้แล้ว
นะตอง
เอาละเราวัดเชิงกับวายุละ
ต่อไปเป็นตาเราได้เอ็ด สามเลยไหมลงสามเลยไหม
มามา
โอ้โห ไอ้สิบ่อยากเชื่อสายตา ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ทุบวายุเลย
ไอ้เหี้ย
ทุบวายุเลยมาติน
เอาแล้วมันเลือกโอ้โห
มาเอาดิเออเออ
ถ้ามาตินถ้ามาตินพูดความจริงอ่ะทุบวายุเลย
โอ้โห ไอ้สิบ่อยากเชื่อสายตาของกูไอ้เหี้ย
อายุเราให้ถ้าอายุไว้ถ้าอายุไม่ลงมาเราทุบนะถ้าอายุไม่ลงมาจริงมาเราทุบนะ
วายุจะลงยังไงวายุไม่มี
<laughs> กูมีแต่อันนี้อ่ะที่มันช่วยได้
เอาเอางั้นเอาที่ช่วยได้ก่อนเลยเออ สองสองเออเอา
<laughs> เฮ้ยรอดว่ะ
เออไม่รอดรอดก่อน
เฮ้ยมาตินไม่เอาอ่ะ ไป
ไม่ก่อน
ไป
ไอ้ที่บอกอยาก
วายุไม่มีอะไรเล่นแล้ววายุไม่มีอะไรเล่นแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยกู
มา
โต๊ะทุบโต๊ะดีไหมทุบโต๊ะดี
ต้องมอบแล้วแหละ ต้องมอบแล้วแหละวายุ ต้องมอบแล้วแหละ
อ่ะเรา ลองบ้างปัง
โอ้ไอ้มาร์ติน
เรียบร้อย
เรียบร้อ
ไอ้มาร์ตินรู้ไหมว่า
ย โจ๊กเกอร์
ตัวเออ่ะ
หลบ ฮะ
อ๋อตาย
โอ้โห
เดี๋ยว
มัน
ไอ้มาร์ตินบอเชื่อสายตา
แรงกว่ากูอีก
เดี๋ยวแค่วายุดวลกับ
เออ
สอง
สอง
ตัวต่อ
ทุบเลย
โอ
โอ้
้
ยโอ้ยโดน
เอ้ย
ชอบวายุตายยาก
มาเนาะ
ไม่น่าตายด้านแรกหรอก
ก็แก๊กเอ้ยก็แก๊กอยู่ก็แก๊กอยู่
หนึ่งนะ
ไม่ยากละต่อไปเป็นควีนเทเบิล
ควีนเทเบิล
เนี่ยเวียนเชเบอร์
จ้า
โอ้โห
นี่
ไอ้บออยากเชื่อสายตา
ทุบเลยวายุ
มันเลย
ให้มันจบจบเลย
มันเลย
เออให้มันจบจบไป
เออ นั่นแหละสวยงามสวยงาม
นี่ มันเลยมันเลย
อ้าว
โอ้โหรอดอีกแล้ว
ต้องรอดอ่ะ
ไอ้ที่บอก
มันแบบพึบพับพึบพับเลยไม่ต้องแบบเล่นชงเล่นเชิง
มีชงเล่นเฉยอะไรเยอะแยะ
เออ
เออเอาไว้พี่ด้วยว่า
มาลองเล่นเชิญ
ใครลงปุ๊บตรวจปั๊บเลย
เออวันนี้
แบบเนี้ย
ถูกต้อง
โอ้โหยอมแพ้เลย ยอมแพ้เลยตอนนี้ ยอมแพ้เลย ยังไงก็ไม่ชนะ
ไออันนี้โต๊ะอะไรอ่ะ
ตัวควีน
ตบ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 
ไอ้บอกโอ
บออ้ยากเชื่อสายตาบ่ล่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเมตรที่สาม
โดนว่ะ
สาม
ยังรอดไหม
ยังจะรอดโอ้ยเอ้ย
ยังรอดยังรอด
โอ้โห
โอ้ยดวงมันแข็งจริงๆดวงแข็งจริง
ลงคิง ลงแข่งลงแข่ง โต๊ะคิงนะ
ตอนนี้กูต้องชนะเลยแหละ
ๆโอ้ วายุ
เอ
โอ้วายุ วายุ อย่าทำอย่างนี้กันเลย
โต๊ะไหนนะโต๊ะเอเหรอ
สวยงามโอ้โหเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม
โต๊ะคิงแล้ววายุมีแต่คิง
โอ้
ยังไงก็แพ้อะ
วัดกันนั่นไงเรียบร้อย
เอ้าแต่ชนะ
โอ้โห
ลองดูนะครับตอนนี้สี่
เรียบร้อยวายุ
เรียบร้อย
วายุวายุอาจจะรอดนะแล้ววะ
เพิ่ม
รอดอีกแล้ว
ตายรอดอีกแล
โอ้โห้
ว
ดวงดี
ไอ้ ไอ้กระดวงแข็งเกินไอ้
ดวงดีจริง
ลองดูที่ว่า
ไอ้ใส่กระสุนในปืนแน่หรือเปล่าเนี่ย
ว่า
ไอ้โกงวะนี่
ไม่
ไอ้โกงวะนี่
ด้าน ทุกด้านหมดเลย
เขียนแม่วายุชิงสี่ใบแก กูเล่นยังไงดี กูเล่นยังไงดี
ๆนะคะขอเลย นี่ต้องหาที่เคาะ ตุ้ม
อืม
สวย
จำเป็นต้องเคาะอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีการ์ดเหรอ
ตายบอเล็ง ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ย
what
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
วายุว่ะดวง
โอ้ โอ้
การ
โหด
my
พลิกชนะโอ้โห
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีความยุติธรรมอ่ะ
ปิดคลิป ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผมแค่มาลองเล่นเฉย
เจอกันใหม่คลิปหน้า Good morning